พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่ช่วงนี้
ก็ น่าจะเป็นอย่างหลายๆคนนะนะคะ ก็อยู่บ้านนอนกันเป็นเอ่อแผลกดทับติดเตียงกันไป นะคะ
แล้ว นอนนานๆอยู่บ้านนานๆเนี่ยมีรู้สึกเครียดบ้างไหมพี่หรือเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ปกติแล้วเป็นเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวคิดอะไรคนเดียวอยู่แล้ว เวลาออกไปข้างนอกแล้วมันวุ่นวายเวลาเวลาที่เรานั่งคุยกับคนที่เราไม่ได้สนิทหรือไม่รู้จักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น มันเป็นหัวข้อสนทนาที่เราไม่ได้อินด้วยอ่ะ
อ่า
อืมแล้วเราก็ต้องไปแบบอื มอ๋อเอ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 ออย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยอ่ะมันใช้พลังงานเยอะ
ที่ชัดเจนมากๆเลยคือรู้สึกว่าพี่หมิวเป็นคนที่จริงใจมากเลยอะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมากๆเลย
อืม แต่ก่อนไม่ค่อยนะคะแต่ก่อนไม่ค่อยแต่ก่อนจะชอบแบบพยายามที่จะ
อืม
please คนอื่นตลอดเวลาว่าแบบ เออเขาจะชอบเราไหมนะเขาจะคิดยังไงกับเราคือคิดอยู่อย่างเงี้ยว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราพอเราป่วยใช่ไหมแล้วเราเริ่มรักษาเราไปเอ่อพบกับนักจิตบำบัดปรึกษาแพทย์อะไรเงี้ยเราเริ่มเราเริ่มฟังเสียงความต้องการของตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องการอะไรและเราไม่ต้องการอะไรรู้จักที่จะปฏิเสธรู้จักที่จะพูดคำว่าไม่อันนี้ไม่ได้ค่ะขอโทษนะคะไม่เอา
อืม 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 อันนี้น่าสนใจมากแล้วการที่ เรา say yes ทุกอย่างอะมันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตนี้ได้ไปจนถึงถึงขั้นไหนคะพี่
ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่า เรา เราอยากจะทำเพื่อให้คนอื่นพอใจอะ
อืม
แต่ว่า พอเราเห็น feedback ที่ได้รับตอบกลับมาหรือว่าบางทีเราทำให้เขามาตลอด
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันโดนฟาดกลับด้วยด้วยปฏิกิริยาการกระทำหรือคำพูดบางอย่างอะมันก็จะทำให้เราแบบด้อยค่าตัวเองไปเลยอะ เหมือนเหมือนเหมือนเราดึงหนังยางแล้วเขาปล่อยกลับมาแล้วดีดเราอะ
ได้ได้รู้มาว่าพี่น่ะเคยมีประสบการณ์เรื่องของโรคซึมเศร้า
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดขออนุญาตให้เล่าย้อนกลับไปนี่ได้ไหมคะว่ามัน
อืม
มันเป็นมายังไงอะไรคือสาเหตุหรือมันเริ่มยังไงถึงทำให้แบบมันเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ จริงๆไม่เคยนะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
อ่า
ตอนนี้ก็ยังเป็นแล้วก็อยู่ในช่วงของการการรักษาการทานยาพบนักจิตบำบัดอยู่ตลอดอะนะคะก็ประมาณ
อืม
รักษามาประมาณปีกว่าๆละ
อืม
อืมก็ ถามว่าเกิดขึ้นได้ยังไง คุณหมอบอกว่าเกิดจากกรรมพันธุ์คือมีมาแล้วตั้งแต่เกิดเออแต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มัน
ค่ะ
trigger อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ต่อมหรือว่าตุ่มของเราเนี่ยแบบเหมือนเปิดออกมา
อืมอืม
ก็จะกลายเป็น เด็กที่มีตรรกะความคิดที่แบบ ไม่ไม่เหมือนเด็กคนอื่นมั้งตั้งแต่สมัยประถมอะค่ะ ที่เราพยายามที่จะทำทุกอย่างเอาใจเอาใจแม่
อ
ทุกอืย่างทุกอย่างจริงๆเขาอยากจะให้เรียนอะไรเขาอยากจะส่งไปทำอะไรก็คือไปหมดโดยไม่ได้ถามตัวเองเลยว่าอันนี้ชอบหรือไม่ชอบหรือแบบยังไงอย่างเงี้ย
ม อ่า
อืมอยากทำทุกอย่างให้รู้สึกว่าแบบเออ แม่แบบพอใจเราจะได้รู้สึกว่าเราเป็นที่รัก มันก็มีน้องอีกคนนึงที่แบบว่า คือเป็นครอบครัวที่สนิทกันน่ะแล้วก็มีน้องอีกคนนึงเกิดมาในช่วงอายุที่ห่างกันประมาณหกเจ็ดปีอะกลายเป็นว่าแม่ก็คือแบบไปทุ่มดูแลน้องทั้งๆที่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกแท้ๆนะแต่ว่าสนิทกันมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าทำให้เด็กคนนึงอะ เริ่มรู้สึกว่าเราโดน เราโดนปฏิเสธอะเราโดน ignore เออเราโดนแบบไม่เคยไม่เคยได้ความรักแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โดนทอดทิ้งอย่างนั้นไหม อืม
เขาบอกว่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหกเจ็ดขวบเนี่ยมันจะเป็นการสร้างตัวตนที่มันเราโตขึ้นมาเป็นอนาคตแบบนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
นั่นแหละแล้วช่วงเวลานั้นมันช่วงมันมีช่วงเวลาที่มัน suffer สำหรับเรา
อา
อืมมั่นก็เลยกลายเป็นว่า มันฝังหัวมันตรรกะที่มันเป็นแบบนั้นอะมันก็เลยอยู่กับเรามาตลอด เราต้องพยายามทำให้คนอื่นพอใจเราต้องพยายามทำให้คนอื่นรักเราต้องพยายาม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 อยู่อย่างเงี้ย
อันนี้คือหมายถึงว่าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นแบบต้องพยายามกับทุกคนเลยไหมคะ
ใช่
ทุกคนเลย
กับทุกคนที่ที่อยู่รอบตัวเราอะเราก็จะเป็นอยู่ช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าเราสร้างเกราะตัวเองขึ้นมาว่าแบบไม่ชอบก็ไม่ชอบทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบสวิงไปสวิงมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอจริงๆแล้วเนี่ยเราได้มานั่งถามตัวเองพอเริ่มโตขึ้น
อืม
ก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองมีบุคลิกภาพแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่เอ่อ self-esteem ต่ำเพราะว่ารู้สึกว่า เราถูกด้อยค่าตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเราไร้ค่าตลอดเวลา
อื ม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่อาการของการเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะมันเกิดขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้รู้ ยังไม่ได้รู้ว่าตัวเองเป็น จนกระทั่ง อืมมันมีเหตุการณ์ที่ ส่งผลกระทบถึงการใช้ชีวิตของเราอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนแบบเลิกกับแฟนอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบ นอนไม่ได้นอนได้ทีละสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วก็ตื่นอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคตอนนั้นมันอาจจะเป็นภาวะเครียดหรือเปล่าก็เลยไปปรึกษาปรึกษาคุณหมอก็เลยมารู้ว่าอ๋อ มันเป็นภาวะซึมเศร้าแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็เริ่มรักษาไปพอรู้สึกว่าตัวเองเริ่มดีขึ้น ก็เลิกหาเองหยุดยาเอง
หยุดยาเอง <coughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะหยุดยาเอง
เรียบร้อยเลยค่ะเรียบร้อยเลยเกมเลยคือผ่านไปประมาณปีหนึ่งอะทั้งๆที่แบบตอนนั้นคือชีวิตโอเคทุกอย่างนะคะแต่ว่าตื่นขึ้นมารู้สึกว่า ไม่อยากอยู่บนโลกใบเนี้ยมันแบบอยากย้ายไปดาวดวงอื่นละโลกมันแบบ
มันสิ้นหวังไปหมดเลยใช่ไหม
มันหม่นมันหม่นหมองมันไม่ได้สิ้นหวังนะเพราะว่าเราไม่ได้มีหวังอะไรเลย
อืม เออมันไม่เหลืออะไรเลยว่างเปล่างั้นปะ
เออ มันแบบ มันแบบรู้สึกว่าเราหายใจเอาอากาศเข้าไปทำไมเราไม่มีค่าบนโลกใบนี้เลย
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าปล่อยไปเป็นแบบเนี้ย สักวันหนึ่งมึงต้องฆ่าตัวตายแน่ๆ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ตอนนี้ยังตายไม่ได้เพราะว่ามันยังมีหน้าที่มันมีภารกิจที่ต้องทำอยู่ยังมีคนข้างหลังให้ต้องดูแล
อืมการรู้ตัวดีมากเลยนะคะเนี่ยเออมันดิ่งขนาดที่ว่าคิดแบบจบชีวิตตัวเองอย่างนั้นปะคะ
เข้าใจไหมเออ ใช่ใช่
แล้วแล้วแต่มีได้ทำไหม
มี
ทำด้วยเหรอ
มีมีช่วง
ทำกี่ครั้งคะ
ก็ ครั้งแรกเลยตอนที่เป็นตอนตอนแรกก็เป็นก็คือแบบ
อืม
ก็คือดื่มอ่ะแล้วก็ไม่มีสติอืมเราเป็นเราเป็นพวกชอบที่แบบเฆี่ยนตีตัวเองอ่ะ จะเจ็บแล้วต้องแบบเจ็บอีกเอาอีกเยอะให้ได้กว่านี้ได้อีก
เพื่อ อันนั้นถามหน่อยว่าทำอันเนี้ยเพื่อเพื่ออะไรเพื่อแบบ
ไม่รู้ คือแต่ก่อนเราจะมีมันจะอยู่สองหมิวอะมันจะเป็นหมิวที่รับบทนางถูกกระทำกับหมิวที่แบบเป็นนางร้ายอะ
อืม
กูบอกมึงแล้วไงทำอย่างนี้มึงทำไม่ได้หรอกกูบอกมึงแล้วไงมึงไม่คู่ควรกับแบบนี้หรอกสมน้ำหน้าเพราะมึงเป็นอย่างนี้ไง
อืม
มึงเลยมึงเลยเป็นอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยเราเจ็บไปหมด
อืม
ทั้งใจแล้วอะเราไม่อยากเจ็บที่ใจเราอยากเจ็บตรงอื่น เออ
เคลื่อนย้ายความเจ็บปวด
ใช่คว้าคว้าคัตเตอร์เลยคัตเตอร์อยู่หน้าพอดี ก็กรีดแขน เรียบร้อยตื่นเช้าตื่นก็คือเมาด้วยนะตื่นเช้ามา
อยู่คนเดียว
ใช่ ตื่นเช้ามาก็แบบแขนแฉะแบบอะไรวะเปิดมาเชี่ยเลือดแบบเต็มแขนเลยอะไรเงี้ย
จริงเหรอแล้วคือหลับหลับไปอย่างนั้นเลย
ใช่ ก็เมาหลับเลยไง อืมก็พอเราพอเรารู้สึกกรีดแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่เจ็บที่ใจแล้วอะเข้าใจปะ
เออมันมันมีจริงๆนะคือเมย์ต้องบอกว่าที่เมย์ถามมาอย่างคำว่าเพื่ออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆอ่ะเพราะว่ามีคนถามจริงๆแล้วหลายคนอ่ะก็ไม่เข้าใจ
เออ ไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไร
ทุกคนจะบอกว่าแบบเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าหรือว่าต้องการ
อืม
แต่จริงๆแล้วพอฟังอ่ะมันคือถึงแบบเนี่ยลองฟังว่าจ่ริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของการเรียกร้องความสนใจบางทีมันคือสิ่งที่เขาอยากจะพูดอะค่ะในจุดหนึ่งที่พูดไม่ได้แล้วพูดแล้วคนไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
ใช เออ อืม มันเคลื่อนย้ายความเจ็บปวดไปเป็นอีกทางหนึ่งอะคืออันเนี้ยอันเนี้ยคือมันลงไปเยอะมากแล้วนะสมัยก่อนคือมันแบบขึ้นมาปูดมากเพราะว่าเรากรีดลงไปจนถึงชั้นไขมันอะ
โอ้ หุยนี่นี่คิดลึกโอ้โห
ถึงชั้นเราเห็นชั้นไขมันเราอะแล้วเราก็แบบชิบหายแล้ว
ไม่แล้วแล้วไปหาหมอป่ะคะ
ไม่ได้ไปหาหมอ
ไม่ไปหาหมอด้วย
ก็แบบบีบบีบเข้ามาเองแล้วก็แบบล้างแผลแล้วก็เอาพลาสเตอร์อะแปะแล้วก็แบบพยายามหลบ <laughs> หลบหลบแม่ไว้หลบจนแบบไม่ไหวแล้วต้องบอกแล้วต้องเรียกแม่บอกแม่เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยสมัยมสมัยมสองมสามเนี้ยก็เป็น
อ
กรีดแขนกรีดขาเวลาเครียดเรื่องเรียนเครียดเรื่องอะไรเงี้ยก็ก็กรีดข้อมืออะไรเงี้ยอืม
ืม แล้วคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
แม่ตอนนั้นตอนที่ตอนช่วงวัยรุ่นน่ะแม่ก็เสียใจว่าทำทำไมแต่ว่าตอนเนี้ยเขาเข้าใจ บอกว่า
อืม
ก็เล่าให้เขาฟังอะว่าแบบเมื่อวานมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วเราไม่รู้ตัวนะแล้วมันเกิดแบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อไหร่ดีกว่าที่ตัดสินใจแล้วว่าแบบ ไม่ทำละ
ยัง
ยังเหรอ
หลังจากนั้นไม่ทำแบบนี้แต่ไปทำอีกอีกแบบนึง
ทำอะไรไหนเล่าสิทำอะไร
ทำอีกแบบนึง เออตอนนั้นเราเราโดนแบบเราโดนคุกคามอะไรอย่างเงี้ย ทั้งทางโซเชียลมีเดียทั้งทาง ส่วนตัวแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องงานด้วยใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบทำไมชีวิตมันยุ่งเหยิงจังเลยทำไมทำไมสังคมมันโหดร้ายทำไมโลกใบนี้ใจร้ายกับเราคุณหมอก็จะให้ยาช่วยนอนหลับมาใช่ไหมคะก็ให้กินอ่ะหนึ่งวันละหนึ่งเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
น่าจะประมาณสิบเม็ดได้มั้งคะที่กินเข้าไปมันนะแล้วก็ตบด้วยแบบตบด้วยแอลกอฮอล์ กะว่าแบบ <laughs> ไปกูตุยแน่ๆ
อืม
กูตุยแน่ๆเลยเขียนไว้แล้วว่าแบบบัญชีนี้อยู่เท่านี้นะบัญชีนี้มีอยู่เท่านี้ password คืออะไรให้แบบแม่จัดการยังไงอะไรเงี้ยอืม สรุปตื่นขึ้นมายังอยู่ห้องตัวเอง <laughs> พร้อมกับอาการแบบอองแบบเอ้าเฮ้ยเอ้ยแม่งกูไม่น่ากินเลย
สิบเม็ดอะ
สิบเม็ดสิบเม็ดกับแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เออเราคิดว่าเรารับมือได้ตอนนั้นเราคิดว่าเรารับมือได้แล้วโอเคเราไหวเราไม่เป็นไรแล้วตอนนั้นก็คือเลิกกับแฟนด้วยอะไรเงี้ยมันไม่มีใครให้ให้นั่งคุยไม่มีใครให้แบบ
มันพอมันเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันไหมคะ
ใช่ใช่ไล่ไล่ไล่กันมาเลย
อ๋
ไล่ไล่กันมาเลย
อ
เราจำได้เลยว่าเราเขียนใส่ไว้แล้วเราไม่เคยเราไม่เคยรู้สึกว่าชีวิตนี้เราตกต่ำมาขนาดนี้มาก่อน ทำไมความ ทำไมความตั้งใจ ทำไมความมีวินัยของเราถึง ไม่สามารถทำให้เราไปในหน้าที่การงานต่อได้เพียงเพราะว่าเราไปแตะอะไรบางอย่างที่ไม่ควรแตะ
รู้สึกว่ามันแบบไม่แฟร์อย่างนี้ด้วยไหมคะ
อืมใช่น้อยใจด้วยแล้วก็เสียใจด้วยแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยอะไรเงี้ย
คือพี่น่ะเหมือนเป็นคนที่เจอเรื่องที่กระทบกระทั่งความรู้สึกเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแล้วเจออยู่บ่อยๆพี่มีวิธีการแบบพาตัวเองขึ้นมายังไงในจุดที่มันดาวน์มาก
เออ เออ ตอนนั้นเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าเราเราเราควรจะต้องไปอยู่กับธรรมชาติ อืม
ๆธรรมชาติบำบัด
ใช่ เราก็ไปเลยอยู่กับธรรมชาติเลยไปแบบไปดำแบบดำน้ำไปอยู่เกาะไปอ่านหนังสืออยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไปกับเพื่อนหรือไปคนเดียวคะ
ไปกับเพื่อนค่ะไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อน
อันนั้นตอนนั้นไปกับเพื่อนแล้วก็กลับมาก็เนี่ย พร้อมสู้ <laughs> พร้อมฟาดก็เลยก็เลยฟาดซึ่งมันต้องใช้พลังเยอะพอสมควรเลยนะจริงใช้พลังเยอะมากเพราะว่าหนึ่งคือต้องเรียบเรียงเองต้องกำหนด
ฮะ
agenda เองว่าเราลงอันเนี้ยแล้วเราจะ spin เมื่อไหร่ เราจะให้ใครติดต่อนักข่าวให้ได้บ้างไหม
อื ม
เราควรจะลงอันนี้แล้วเรา คือเราดูแลตัวเองหมดอ่ะอืม
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โดยที่ไม่ ไม่ได้รับความช่วยเหลือจาก จากใครเลยแบบมีมีแต่เพื่อนอะที่ช่วย เออ
เออ
เราก็บอกว่ามันยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอืมเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นไรเราโอเค แต่จริงๆแล้วข้างในเราอะมันไม่ได้โอเค
มันไม่เป็นไรจริงเออมันมันมันไม่เป็นไรจริงๆหรือเปล่าไง
เออ มันคือการแบบสร้างมันสร้างมันสร้างแก้วบางๆที่มันครอบไว้อะ
ใช่
ครอบแค่ครอบไว้เท่านั้นเองว่าแบบทุกคนมองเข้ามาจะได้รู้สึกว่าอ๋ออันนี้มันก็โอเคอยู่นี่หว่า
พี่คะแล้วอย่างพี่เนี่ยเคยเจอแบบ toxic relationship ไหม
เคย มากมาก
จริงเหรอ
มาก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 
มันเป็นยังไงขอฟัง detail หน่อย
มากมากจนแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้น มึงอยู่กับตรงนั้นได้ยังไงอ่ะเออจริงๆ
เช่น
เช่นเขาจะมีบุคลิกหรือว่ามีกฎเกณฑ์ข้อห้ามอะไรที่มันแบบ มันไม่มีตรรกะอะ อย่างเช่นกินข้าวห้ามกัดช้อน
อ่าห้ามกัดช้อน ถ้ากัดช้อนแล้วเป็นยังไง
คือจะมันเราไม่สามารถที่จะมานั่งบังคับตัวเองมีสติตลอดเวลาคือกูใช้ชีวิตกูไม่ได้เจริญสติอยู่มึงเข้าใจป่ะ คือแบบก้าวแบบย่างหนอกินหนอไม่ใช่ไงก็คือกูใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็กินแล้วก็แบบบางทีก็ติดอะกัดเงี้ยมันก็แบบกูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากัดช้อน
ขึ้นกูเลยเหรอ
ขึ้นกูมึงเลย
คือคือปกปกติพูดกูมึงไหม
ไม่เออไม่ไม่
เฉพาะทำอะไรที่แบบนี้จะทันทีเลยแล้วต้องทุบโต๊ะด้วย
ใช่ใช่ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมบางบางทีถ้าเกิดว่าอาจอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยจะแบบแค่นี้แต่ถ้าเกิดอยู่ในบ้านหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบกูบอกมึงแล้วใช่ไหมอย่ากัดช้อน อีโง่ไม่มีสติควาย
กัดกัดช้อนคือโง่เลยเหรอ
กัด
ไอ คิว ต่ำทันทีเมื่อคุณกัดช้อนจาก ไอ คิว สองร้อยเหลือศูนย์ทันทีเงี้ยเหรอ
กูแค่กัดช้อน กูไม่ได้ฆ่าแม่มึง คุณเคยเจออาจารย์คนหนึ่งที่แบบดุมากๆปะ
อืม
แล้วเวลาแบบเข้ามาในห้องแล้วแบบ อย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนจะแบบลิ้นชาหน้าชาแบบตัวตรงมือเย็นอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างนั้นเลย
เขาเหมือนเป็นฝ่ายปกครองนะจริงๆแล้วว่าเขาใช่แฟนหรือเปล่าเราแน่ใจหรือเปล่าว่าตอนเขาขอสถานะคือขอเราเป็นแฟน
เออเออ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนมาดัดสันดานอ่ะเออเหมือนแบบเจ้าหน้าที่ดัดสันดานเหมือนกัน
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมาของคนเนี้ยที่ได้ยินแล้วแบบจำแม่นเลยอ่ะห้ามหาว
ใช่
ห้ามหาวมันเป็นยังไง
ก็นั่นน่ะสิ
สมมตินั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้คือ
ก็ต้องอย่างเงี้ย
ไม่ในในทุกสถานที่หรอ
เคยมีครั้งหนึ่งเราไปถ่ายละครมาซึ่งการถ่ายละครมันก็ค่อนข้างที่จะเลิกดึกเนาะสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เจอกันแต่เขาก็บอกว่าเขาอยากเจอเขาอยากดูหนังก็บอกเอาได้สิได้ก็กลับมาก็รีบอาบน้องอาบน้ำเขามารับไปดูหนังแล้วคือเขาเป็นคนที่จะชอบนั่งเก้าเก้าอี้ตัวใหญ่ๆไม่ชอบนั่งเก้าอี้แถวหน้าๆใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็สบาย เราก็นั่งนั่งดูไปแล้วแบบแอร์มันก็เย็นอะแล้วโลงมันก็มืดเข้าใจปะเราก็แบบ อย่างเงี้ย
ปึ๊บ
มันหันกลับมาเห็นเว้ย มันหันกลับมาเห็น มันกระชากพี่ออกไป <laughs> มึงง่วงนะใช่ไหมมึงไปนอนที่บ้านมึงกลับไปนอนที่บ้านเลยไม่ต้องนอนในไม่ต้องมานอนในโรงหนังแล้วก็กระชากพี่ออกไปทั้งทั้งที่หนังยังแบบ
เฮ้ย
ครึ่งเรื่องยังไม่จบด้วยซ้ำมั้ง
แล้วแล้ว แล้วกลับจริงๆไหม
กลับ บอกเลิกเราเว้ยเราอ่ะขับรถไปกับเพื่อนอ่ะไปถึงที่บ้านเลยนะไปกอดขาไว้อะไปกอดขาแล้วเพื่อนก็ดึงออกนี่ก็แบบไม่เออฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วรักเขาไม่เอาได้ไหมอะอย่างเงี้ย
แล้วผู้ชายทำยังไง
เออ ผู้ชายก็สลัด <laughs> คือเขานั่งรถกระบะใช่ป่ะซึ่งเป็นกระบะยกสูงอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งอยู่ที่รองเท้าเขาแล้วก็ไปกอดเขาอย่างเงี้ย คือแบบไร้ค่ามาก
นี่คือละครเรื่องหนึ่ง
ใช่ ใช่คือแบบไปกอดแบบไม่เอาอ่ะอย่าทิ้งหมิวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนนี่ดึงออกเหมือนอีหมิวมึงกลับเขาไม่เห็นค่ามึงขนาดนี้แล้วไม่เอาก็ไม่ได้อยู่ไม่ได
และแล้ววันนั้นคือยังไงจบด้วยการที่เรากลับไหม
้ จบด้วยการที่เรากลับแล้วก็คือเขาก็บอกว่าไม่เลิกแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็คือ turning point ที่คือกลายเป็นว่าเราต้องยอมเขาทุกอย่าง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับวันหนึ่งที่เราในที่สุดก็ตัดก็เลือกตัวเองซะบ้างอย่างเงี้ย
เพิ่งมาเลือกตัวเองเมื่อไม่นานมานี้เองนะ
รู้สึกไงบ้างคะ
จริงเรารู้สึกว่าอ่ะต้องต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกที่เรามีหมิวหนึ่งคนที่เป็นรับบทนางถูกกระทำใช่ป่ะแล้วก็หมิวที่คอยเฆี่ยนตีใช่ป่ะแล้วพอมาหาหมออ่ะมันจะมีหมิวอีกคนนึงที่รู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรือไม่ก็ห้ามอีนี่แบบเฮ้ยมึงใจเย็นก่อน
อืม
เออสมมติเนี่ยการอกหักครั้งล่าสุดอย่างเงี้ยถามว่าเสียใจไหมเสียใจนะเสียใจมากเพราะว่า เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างลงตัวทุกอย่างอืมคือถ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้เจอกันมากกว่านี้ก็คือ
อืม
จากที่เราไม่เคยแบบตัดสินใจว่าจะไม่มีลูกจะไม่แต่งงานอ่ะ เขาเป็นคนมาเปลี่ยน mindset เราตรงนี้อ่ะอืม
โอ้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วด้วยด้วยระยะทางด้วยเวลาด้วยสถานการณ์ทุกอย่างที่มันแบบเป็นไปไม่ได้อ่ะคือ
อืม
ตอนตอนเนี้ยมันมีโควิดอ่ะมันบินกันไม่ได้บินหากันไม่ได้บินกลับมากักตัวเราก็ต้องมีงานต้องทำเขาก็ต้องมีงานต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเราสงสารเขา เขาเขาอยู่ตรงนั้นนะเขาอยู่คนเดียวอะแต่เราอยู่ตรงเนี้ยเรายังมีเพื่อนนะแต่ตรงนั้นเขาเขาอยู่คนเดียวเขากลับบ้านมานั่งกินข้าวคนเดียวแบบเนี้ยเวลา FaceTime คุยกันอะกิน
ไม่แล้วคือเขาพูดเหรอคะว่าเขาเหงาหรือว่า
เขาเหงาเขาก็บอกว่าเขาเหงาพี่แบบพี่แบบอยากพี่อยากมี skinship กับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแล้วก็แบบ ไม่ได้พี่ไม่ได้คุยกับใครที่แบบนั่งตรงหน้าเลยเพราะว่าช่วงนั้นพอโควิดใช่ไหมคะก็คือทุกคนก็ห้ามเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
สิ่งที่เราทำได้คือแบบ การแตะหน้าจอโทรศัพท์อ่ะอืมแค่นั้นเลยอ่ะเนี่ยเราใช้ชีวิตมาใช้ชีวิตด้วยกันมากขึ้นเจอกันอีกมากขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตัดสินใจแต่งงานแล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วอืม
แล้วแล้วอันนี้เรามีเสียดายไหมที่ที่มันจบ
โอ้โหเสียใจเสียใจมากเราเข้าใจว่าความความที่มันอยู่คนเดียวมันเหงามันเป็นยังไงอะเออแล้วเขาก็รู้สึกผิดด้วยในในทุกเทศกาลที่แบบที่มันสำคัญสำหรับเราอะวาเลนไทน์เอยวันเกิดเอยเรารับปริญญาเอยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่สามารถมาอยู่ตรงนั้นได้เขารู้สึกว่าเขาทำหน้าที่แฟนได้ไม่ดีซึ่งถามว่าเราอะเป็นอะไรไหมเราไม่เป็นไรหรอกเรากินข้าวคนเดียวได้ดูหนังคนเดียวได้แบบสบายมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้
อืม ใช่ใช่คือแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เรามีความไว้ใจซึ่งกันและกันสูงมาก
อืม
คือ สมัยก่อนยอมรับเป็นคนเจ้าชู้ คือแบบแอบต้องมีแบบกิ๊กกักกิ๊กกักหน่อยอะไรเงี้ย แต่คือคบคนนี้คือเราตัดทุกคนเลยเราไม่มีใครเลย ไม่มีคือไม่มีจริงๆ แล้วคือนี่ขนาดไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอืมแล้วเขาก็ไม่มีจริงๆ แล้วเราก็เข้าใจเลยว่าเขาคงจะต้องการเราที่เป็นเราอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วเราทำให้เขาไม่ได้ไงเราก็เลยบอกเขาว่า งั้นเราพอสไว้ก่อน เราให้เขาไปไปเปิดใจบ้างอืมถ้าเกิดว่ามีคนทำหน้าที่เนี้ยแทนเราได้อะเรายินดี
แล้วคือเราก็โอเคจริงๆใช่ไหม
เราไม่โอเคหรอกแต่เราเสียใจไหมเสียใจแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกในการที่จะปล่อยให้เขาไปมีความสุขโดยที่เราไม่ต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้
แล้วเขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็ค่อนข้างซื่อนะคะเขาพอเราบอกให้เขาเปิดใจเขาก็เปิดใจ
อ๋ออ๋อ
ก็หมิวบอกให้พี่เปิดใจพี่ก็เปิดใจเลย
เปิดใจเลย
ก็แบบก็เราก็บอกว่าเออเนี่ยเราเราเลิกกันนะแต่ถ้าเกิดหมดโควิดเดี๋ยวค่อยว่ากันเออแต่ตอนนี้มันยังไม่ไม่หมดไงเพราะฉะนั้นพี่ไปหาคนอื่นก่อนเลยคนที่เขาทำหน้าที่ได้อะคนที่ไปเที่ยวกับพี่ในวันหยุดได้คนที่นั่งกินข้าวกับพี่ได้คนที่แบบตื่นเช้ามาแล้วพี่มองหน้าเขาได้อะ
เออ งั้นเมย์ต้องถามคำถามนี้เลยว่าแล้วถ้าถามว่าได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ความรักมาบ้างเนี่ยเราจะถ้าเราต้องบอกกับทุกคนว่านี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาเราจะบอกเขาว่าอะไรคะ
อืมอืม ต้องหัดที่จะรักตัวเองให้เป็นก่อน
อืม
จริงๆเราว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยต้องต้องไม่ด้อยค่าตัวเองคนเราต้องมี self-esteem อ่ะ อ่าถ้าอย่าอย่าสูงจนเป็นอีโก้แต่ก็อย่าต่ำไปจนแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะสมัยก่อนที่เราดึงดูดคนพวกนี้มาเพราะเราไม่รักตัวเองเรารู้สึกว่าเราไม่ไม่ไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้เราจะเจอที่คนที่ดีกว่านี้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อืม
หลังจากที่เราเลิกกับแฟนคนหนึ่งแล้วเราได้เหมือนเราได้ไปขุดปมในใจอ่ะอืมขึ้นมา แล้วได้กลับมาบอกตัวเองอ่ะว่าแบบเอ้ยมึงมีค่านะมึงแบบหันไหนหันกลับมาสิว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราได้เราเป็นแฟนอ่ะเราจะดีใจไหมอะไรเงี้ยแบบ เออหน้าตามึงก็ดีว่ะ
อืมคำถามนี้ดี อืม
มึงเข้าใจผู้ชายทุกอย่างเลย
ถูก
มึงไม่ไม่ขี้หึงไม่ตามจิกไม่อะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะไม่งี่เง่าอ่ะเออพี่เป็นคนไม่งี่เง่านะ
แมนแมนอืม ใช่
อ่ะมีข้อเสียคือขี้งอนความสามารถมี
อืม
เรียนดี เป็น supporter ที่ดีด้วยเข้าใจอ่ะเข้าใจคนที่อยู่ข้างๆเป็นหลังบ้านที่ดีให้เขาได้ตลอด ไอ้เหี้ยใครได้กูไปโชคดีเหอะ
ใช่
ใช่เราก็เลยคิดแบบเนี้ยว่าเออเราเราเรามีดีนะเว้ยอย่าไปคิดว่าแบบมึงจะต้องเอาใครก็ได้เข้ามา
อืม
เราเชื่อป่าวว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งโลกก็เหวี่ยงผู้ชายคนเนี้ยเข้ามาหาเรา ทั้งทั้งที่เขาอยู่คนละอยู่คนละซีกโลกกับเราเลยอ่ะอืมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่มันคือกฎของแรงดึงดูดอ่ะมันคือตอนนั้นเรารักตัวเองมากแล้วเรามีพลังบวกกับตัวเองมากแล้วแล้วเขาก็เข้ามา
อืมดีจังเลยเนาะ
เออ แล้วเป็นคนที่แบบเราเรากล้าพูดได้เลยว่า ดีที่สุด เป็น rare item อะจริงๆเป็น rare item จริงๆคนเนี้ย เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากปล่อยไปไงก็เลยต้องไปหยอดพี่ลืมหนูไม่ได้หรอก <laughs> จริงแล้วก็บอกเขาบอกว่าพี่เคยเจอปะล่ะพี่เคยเจอแฟนที่แบบงี่เง่าแบบนี้ไหมแบบอ่ะพี่เคยเจอแฟนที่แบบเคยจิกไหมเคยแล้วหนูทำอย่างนั้นไหมไม่ทำหนูเคยแบบมานั่งเช็คพี่ไหมว่าวันนี้จะไปไหนไหมไหมแบบวันนี้บอกไปบ้านนักเรียนคือไปบ้านนักเรียนเคยมานั่งจี้จี้ไหมไม่เคยหนูเคยไปขุดเรื่องเก่าไหม
ไม่แล้วทำไมแล้วทำไมก็ไม่กลับไปคบอ่ะเพราะว่าโควิดยังไงมันก็ไม่อยู่ตลอดอยู่แล้วนึกออกป่ะ
มันไม่ก็ เราว่าเรารักเขามากเกินกว่าที่เราจะยื้อเขาไว้อะ
อือหื
แล้วมันทรมานอะ
อ
เขาเราว่าเราเขาก็ทรมานเราก็ทรมานเว้ย เออเราอยากเห็นเขามีความสุขมากกว่าแล้วตอนเราปล่อยเขาไปถามว่าเราเสียใจไหมเราเสียใจแหละแต่ว่าเราสามารถทำอะไรอย่างที่เราต้องการได้
อืมอืมอืม
อืม อืมซึ่งซึ่งมันเป็นผลดีกับทั้งคู่แล้วเราเชื่อว่า เราเชื่อว่า ในวันนี้เรายังรักเขาอยู่แบบเต็มหัวใจเลยนะเราเชื่อว่าเขาก็ยังรักเราอยู่
คุณไม่คืออย่างแฟนเก่าคุณอะเลือกตัวเองตลอดเวลาการเลือกตัวเองตลอดอะมันก็เหมือนกับเห็นแก่ตัวแหละค่ะแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าการที่แค่ให้ความสำคัญกับตัวเองอะ
อืม อืม
มันจะกลายเป็นเหมือน
มุมมองมันเปลี่ยนไปเลย
มันเปลี่ยนชีวิตไปเลยไห่ม
ใช ใช่การที่หันกลับมาถามความต้องการถามใจตัวเอง มันมันทำให้มุมมองและตรรกะในความคิดอื่นๆอ่ะ มันเปลี่ยนไปเลยแล้วเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำมากขึ้น อืมถ้าอาจสมมุติตอนนี้ถ้าใครดูอยู่อาจจะเห็นว่าแบบเรื่องกระแสของการเมืองการเมืองอะไรเงี้ยเราแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> ชัดเจน
อืม
มากๆก่อนหน้านี้เราไม่เคยเป็นเลยนะ ใครไปไหนเราก็ไปเฮตามไปตามไปแต่ครั้งเนี้ย เรายังบอกตัวเองเลยว่าเราภูมิใจในตัวเองมากที่เรามองย้อนกลับไปว่าทุกคำเตือนทุกคำทัดทานทุกคำห้ามอ่ะ เราบอกว่าไม่ เราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอันเนี้ยมันคือการทำเพื่อความถูกต้อง
อืม
แล้วเรายึดมั่นแบบนั้นมาโดยตลอดไม่ว่าเราจะเสียอะไรก็ตาม เราเสียการงานเราเสียแบบเยอะอะเออ แต่เราเชื่อว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราควรจะต้องออกมาพูดเพื่อคนที่เขาสนับสนุนเรา แล้วเราก็ทำแบบนี้พอวันเนี้ยเราหันกลับไปมองเราแบบอืมกูภูมิใจว่ะแล้วผลลัพธ์อ่ะ มันก็ตอบแทนกลับมาโดยที่
อืม
เราเห็นว่ามีคนรักเราเยอะขนาดไหน ถึงเราโดนปลดออกจากที่เก่าก็ยังมีคน support เราอยู่ อืมมีงานจ้างเราอยู่
คือสิ่งหนึ่งที่เมย์เห็นเลยนะคะดีมากๆเลยของพี่หมิวก็คือว่าพี่หมิวเป็นคนที่ยืนหยัดเพื่อตัวเองเสมอ
เพิ่งเป็นแบบนี้แหละเพิ่งเป็น
ดีมากเลยนะอย่าเสียไปนะ
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่เมย์ได้จากเขาคือคุณจะเสียอะไรก็ได้อะแต่คุณ
แต่อย่าเสียความเป็นตัวเอง
ใช่คุณอย่าเสียตัวคุณไป
สมัยก่อนเราเคยนั่งถามว่าเราเป็นใคร ความสุขของเราคืออะไร เพราะว่าเราทำ ทุกอย่างอะความสามารถพิเศษนู่นนี่อะไรเราทำตามใจแม่ตลอด ทุกวันชอบอะไรอะยังไม่รู้เลย
อืม
แต่วันเนี้ยรู้แล้ว การนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินกับแชมเปญหนึ่งขวดคือความสุขของฉัน
อืม
การนั่งอ่านหนังสือหนึ่งเล่มกับได้ยินเสียงคลื่นทะเลคือความสุขของฉัน อะไรอย่างเงี้ยอืมมันนั่งมันตอบตัวเองได้แล้วอะมันเริ่มมีการเข้ามาฟังตัวเองแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปค่ะ การกระทำหรือว่าตรรกะความคิดมันจะเปลี่ยนไปอืม
เมย์เชื่อว่าพี่อ่ะเดี๋ยวจะค่อยมีพื้นที่แห่งความสุขมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเชื่อเลยว่าพี่จะยิ่งมีความสุขมากกว่านี้อีก
อืมอืม ใช่แล้วคือเราเรารู้สึกนะว่า พระเจ้าส่งเราให้เรามาทำให้คนอื่นมีความสุข อย่างน้อยหนึ่งการเป็นนักแสดง entertainer แน่นอนอยู่แล้ว สองคือเราชอบเราชอบทำให้คนอื่นมีความสุขจริงๆอืมเราชอบช่วยเหลือเราขอเราอยากได้เห็นรอยยิ้มของเขาสักนิดนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยคนที่กำลังลำบากอยู่ตอนเนี้ยเราหยิบยื่นอะไรให้เขาได้อะก็เอา
อืม มันดีมากเลยนะจุดหนึ่งที่พอเราไม่ลืมตัวเองอะค่ะพอเราเห็นตัวเองเรารักตัวเองมากพอคุณเชื่อไหมว่าการที่แค่คุณรักตัวเองและเห็นคุณค่าของตัวเองอะอยู่ดีๆถ้าคุณเต็มอะมันจะออกไปเองอะ
อืม อืมใช่มันจะแบ่งได้เอง
มันมันมันจะออกไปเองทุกคนจะฟีลได้แล้วคุณก็จะทำทุกอย่างไปได้โดยตามธรรมชาติเลย
ใช่ ใช่ซึ่งสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นการที่ว่าหมิวทำแบบเนี้ยเพราะหมิวอยากให้คนเนี้ยชอบหมิว
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าทุกวันเนี้ยในการทำอ่ะเพราะฉันอยากทำให้ตัวฉันน่ะมีความสุขโดยการให้ความสุขของเขา
ดีมากเลยอันเนี้ย
อืม อืมจริงแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าหนึ่งพอเราให้แบบเนี้ยเรายังรู้สึกว่ามีมีคุณค่า
อืม
เราได้เราได้ทำอะไรบางอย่างให้กับสังคม
มันเหมือนเป็นการเพิ่มค่าให้เราด้วย
ใช่เขาบอกว่าคนเราวันหนึ่งถ้าเราไม่มีความสุขให้ออกไปให้ความสุขกับคนอื่นแล้วเรามันเราจะได้ความสุขนั้นกลับมาซึ่งเราเราพิสูจน์แล้วว่าทฤษฎีนี้จริง
อืมจริงขอ
อืม
confirm อีกทีว่าทฤษฎีนี้จริง
ใช่พลิกมุมมองในการมองหมิวไปเลยอ่ะ
ไม่ก็
อืม
ก็เรามีค่าไง
ใช่แล้วเราเรารู้สึกว่า
คนเขาไม่เห็นแต่ค่าเราเท่าเดิม
ใช่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรายืนหยัดทำมาตลอดเราไม่เคยคิดร้ายกับใครเราไม่เคยเราไม่เคยที่จะจ้องจะไปทำร้ายใครแล้วเรารู้สึกว่าเราเรายึดมั่นในในในความคิดและอุดมการณ์ของเราอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยทุกอย่างอ่ะมัน
อืม
payback กลับมาแล้วทุกคนได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยได้เห็นในตัวหมิวแล้วแล้วเขาเห็นคุณค่าในตัวหมิวขึ้นเยอะมากแล้วพอคนเห็นคุณค่าหมิวหมิวก็เห็นคุณค่าในตัวเองขึ้นเยอะมาก แล้วมันก็จะเป็นเนี่ยมันตอบแทนกันแบบเนี้ยพอหมิวเห็นคุณค่าในตัวเองหมิวก็อยากจะทำให้เขาแล้วเขายิ่งเห็นเขาก็ยิ่งส่งกลับมามันเป็นแบบมันเป็นวงจรที่ดีอะ
อืม
อืม
คือพี่หมิววันนี้นี่แบบขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่มาแชร์เรื่องต่างๆมากๆขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขออนุญาตจับมือหน่อยค่ะ
ยินดีค่ะยินดี <laughs> จับมือค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะพี่
ค่ะ
เดินหน้าต่อไปพี่จะมีชีวิตที่ดีแน่นอนเมกา
เออ
confirm
สาธุสาธุ
พี่เป็นคนน่าน่ารักมากคนนึงเลยอะเสียดายมากเราน่าจะรู้จักกันเร็วกว่านี้เนาะเราน่าจะเจอกันเราคุย
เออก็นี่แหละเนี่ยรู้จักกันแล้วรู้จักกันแล้ว
เราได้คุยกันเร็วกว่านี้นิดนึง
เออจริงๆอันนี้ขอขอฝากอีกอันนึงด้วยค่ะหมิวอะทำช่อง YouTube
อ่ะค่ะ
ของหมิวนะคะชื่อว่าสิริลภัสสตอรี่ซึ่งหนึ่งในคอนเทนต์อันนั้นที่หมิวทำอะก็คือการพูดถึงเกี่ยวกับการเป็นโรคซึมเศร้าในมุมของผู้ป่วย
อืมอืมอืม
อืมอยากให้ได้ไปดูกันเพราะว่าจะเป็นการถ่ายทอด มุมของผู้ป่วยให้คนอื่นที่ไม่เคยเป็นน่ะได้ฟัง
อืม
แล้วก็เป็นการถ่ายทอดเอ่อให้คนคนที่ไม่ได้เป็นน่ะเข้าใจว่าคนที่เป็นน่ะเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงอยู่
และในขณะเดียวกันคนบางคนที่อาจจะเผชิญหน้าหรือเป็นอยู่เหมือนกันก็อาจจะได้มา
อืม เขาใช่มีคนมีคนแบบ
มีกำลังใจด้วยนะ
inbox มาบอกหมิวบอกว่าขอบคุณมากเลยที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเขาเขาเป็นแต่ว่าเขาไม่รู้จะถ่ายทอดหรือเขาไม่รู้จะบอกคนอื่นยังไงอะ แต่ว่าแบบเราสามารถเราสามารถถ่ายทอดออกมาให้แบบมันเป็นรูปเป็นร่างให้ให้คนที่ไม่ได้เป็นเข้าใจได้อะไรเงี้ยเออ
อืม
เราก็รู้สึกว่า เรื่องนี้มันสำคัญซึ่งถ้าเราถ้าเราได้ได้รับบทเรียนมาแล้วอะไรเงี้ยเราควรจะต้องส่งต่ออืม
เป็นคนน่ารักมากๆเลยขอให้แบบว่าทุกคนกดเข้าไปดูนะ พี่หมิวคะถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ขอบคุณมากๆที่มาแชร์นะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะแชร์กันไปเยอะๆเลยค่ะ
<laughs> ฝากด้วยนะคะทุกคน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหมิวจะเอาลงใน Facebook ของหมิวแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ถ้างั้นทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบา ย